ตัวปลา
จากทาง
มันคักอะไร
สบาย
นี่อานำเจ้าออกไปทางทาง
เจ้าคือบ่นั่งเจ้าคือบ่นั่งทางวัดสิฉันมันก็เห็นแต่ค้างนั่งวะนะพี่นั่งทางเทิงวัดวัดคอยนี่หนมานั่งวัดสิ
ได้
มันสิเห็นหมดหน้าตาเฮาเบิ่งคอยเบิ่งให้ก่อน
เนาะเห็นหมดแล้วนะป้าวะ
เห็นหมดแล้ว
นะ สบายดีเด้อพี่น้องป้าอีนายนี่ดุเลยนะพุ่นน่ะ
กระเดา
เจพรโลผักกระเดาเม็ดใหม่ๆเลยเนาะอาเนาะหอมค่ะกันเลยกินกับแกง
ลุงคอยเห็นลุงกินคักเลย
มาเด้อลุง กินกินแล้ววะมา
มาเด้อกินถ่ายคลิปเด้
แกงหน่อไม้กับสาวพรอีกเลย
จะได้บ่มีผักแนวอื่นเนาะ
ผักเหนาะเนาะเฮ้ยบ่ผักนี่ก็ได้แหละ
บ่มือบ่มือหน้าแล้วเฮาไปเอาผักอันกระจับมานะ
ผักกระเดาพี่น้องเอาพอโลกแซ่บอยู่งานเอิบผักกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อแกงหน่อไม้คักคักสะพอนเอ้ยมากินแกงหน่อไม้ตะเฮิงเลยแบบแกงใหม่ๆหน่อไม้ใหม่ๆไปสินะแซ่บ คักกระเดาก็เอาพอโลกคักเลย
ลุงกินหัดดิบผมเราเอากินได้จัง
มันหมักอยู่แล้วลุงจะละมักอยู่แล้ว
ให้น้องชายเรากินได้หันดีกินบ่ได้ว่ามันขึ้นหัวว่ะเจ็บหัวกันว่ะ
อ้าวเขากินได้จังเม็ดเนาะ
อืม
มันก็มันขมไปเลยมันมีมันจะมีแนวหนึ่งเลย
คน
ปลา
คนกินได้กว่าเรา
อืม
น้องยังว่าเจ้ากินได้เลย
แกงหน่อไม้กับสาวพรพี่น้องพี่นี่เอาของเบาแม็กจักว่าน้อยเลย
แล้วเราบอกผัวเขาบอกให้ปากจะมันอยู่ขมุกขมเหมาจริง
ฮะ
ลุง
ລຸງໝອນ.
ໃຜເຊື່ອນະ?
ລຸງໝອນ.
ໂອ້ຍເນາະ ຂ້ອຍວ່າຜີໄປເລີຍ ລຸງໝອນ.
ມາມື້ວານນີ້ກໍມາ.
ມາພຽງ ມາຫຼິ້ນບໍ່?
ມາຂໍຢາສູບ ມັນມີຢາສູບອ່ະ. ມັນໄປຫາເງິນກໍບໍ່ມີແລ້ວປ້າ.
ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ເອງຢູ່ລະໆເນາະ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ກິນແລ້ວກໍນອນ ອົດໄດ້ເນາະ.
ປ້າວ່ານອນ ອົດບໍ່ໄປບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ດອກ ຂ້ອຍວ່ານອນເບິດມື້ເບິດເວັນບໍ່ເຮັດຫຍັງ.
ຂ້ອຍອົດໄປ ຂະໜາດຂ້ອຍງູຄອບຂ້ອຍນີ້ ປີປາຍ ຂ້ອຍຍັງຢາກຕາຍແລ້ວ ຂ້ອຍຢາກໄປ. ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍໄປ.
ນະ ແມ່ນບໍ່?
ເພິ່ນໃຫ້ຄຳ. ຂ້ອຍຈຶ່ງຢາກຕາຍ ຢາກໄປໝູ່.
ຜັກກະເດົາກັບສາວພອນເປັນຄົນເອົາເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ແມ່ປ້າບໍ່ໄດ້ຖືໂທລະສັບໄປຖ່າຍຄລິບວ່າເພິ່ນເອົາ.
ໝາກພິກດອໃສ່ຈັກໜ່ວຍໜ່ວຍບໍ່ເຫັນເນາະປ້າ.
ມັນຕ້ອງຢູ່ແຖວນັ້ນ ເຄີນເບິ່ງ. ບໍ່ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ມີຜັກແນວອື່ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ບັນຍາກາດຄັກເລີຍ ເຢັນໂຮຍໆເນາະສາວພອນ. ແບບວ່າໜາວກໍບໍ່ໜາວ ຮ້ອນກໍບໍ່ຮ້ອນນະ ປ້າວ່າພໍດີຢູ່.
ເວົ້າອີ່ຫຼີ ວິດວັນສິນເຮົາລົງໄປຫາສອນນະປ້າ ສອນກຸ້ງມາກ່ອນ. ເອົາຊີວິງລົງມາຫາສອນ. ສອງຄົນນະ. ໄດ້ກະປູກໍເອົາກະປູ.
ໄປມັນກໍໄດ້ເລີຍເນາະ ກະປູມາຫອຍກຸ້ງກິ້ງ. ແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ສະເພາະລາວເອີບນົວໆ
ເລາະຂຶ້ນ ເລາະຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ.
ເລາະຂຶ້ນເທິງກໍມີແຕ່ຖ້ານາເຮົາໄດ້.
ຫາ ຫາ ຫາ
ໝ່ອງອື່ນບໍ່ໄດ້ ເຂົາໃຫ້
ໃຫ້ມັນໄປໝ່ອງອື່ນ.
ມີໄດ້ແຕ່ແຖວນາເຮົານີ້ແຫຼະ.
ໃຫ້ໄປຖ້າໝ່ອງອື່ນ. ເລາະແຕ່ພີ້ ພີ້ ໄປຖ້າໃຫ້ໂຕທາງນີ້ພີ້. ຂຶ້ນໄປໝົດເທິງບ່ອນວັງເຮົາອັນນັ້ນແລ້ວກະ ເຈົ້າມັນວິດວັງເຮົາແລ້ວກະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາຊິໄປພຽງບ່ອນອື່ນ ບໍ່ແມ່ນວັງເຮົາ.
ໃຜດອກເຈົ້າວ່າຢ້ານປິງຜູ້ໃດ.
ບໍ່ມີດອກປິງ.
ໃຜຊິຊ່ອງເຫັນເພິ່ນຢູ່ນ້ຳ ລອງເບິ່ງ ເຮົາໄປລຸ້ນກໍລອງເບິ່ງວ່າມັນບໍ່ມີບໍ່. ປ້ານີ້ຢ້ານແທ້ຢ້ານວ່າເດ້ ອີເລີອີລຳ.
ยามนี้ก็ยังได้กินจิหล่อพี่น้อง เฉพาะแล้วซื้อแล้วใส่ตู้ไว้ ก็ยังแซ่บอยู่เนาะ หอมคือเก่า คือจิหล่อดิบอยู่เนาะอาเนาะ
อันนี้กระปุกนำหลัง
บ่
ปุกตัวกับเจ้าหั่น
หมดแล้วบ่
ยัง
หากินพอดีเฮาใส่แกงหน่อไม้ ยามนี้มันหายาก ปกติเพิ่นมีทั้งเห็ด มันได้ เห็ดเผาะได้เนาะ ปีกายนี่เจ้าเอามีเนาะ ปีนี้ได้แต่เห็ด ได้แต่จิหล่อเนาะ
ปีนี้มันบ่มีเห็ดเผาะขาย มีก็มันแพงปีนี้
มันเป็นบางปี
ก็มีสองอันผู้ใดเห็ดเผาะ เขาบ่เอามา
บ่
คือว่ายังมีสองอัน มีเนาะ ขี่รถไป
น้องเอ็ม เครื่องก็แม่ซักให้ละ นุ่งเปิ้นแล้วก็แม่ก็เก็บซักเบิดเหมือนเช้า ทั้งเครื่องเพิ่น ทั้งเครื่องอ้าย ทั้งเครื่องน้อง
น้องไปโรงเรียนเขาขา มา
อะไรแล้ววันที่เท่าใดบ่จักนำเขา
อีแพงสีบ่น่ะ
โอ้
มาหลิ้นนี่แหละเนาะ
มาหลิ้นซุมื้อ
พ่อแม่มาส่งเนาะ มันบ่ม่วนติ มันอยู่ผู้
อยู่ผู้เดียวมันเลย
มาบัดบ่ได้เฮ็ดไผ ค่อยหลิ้นตะกี้บ่ได้ว่านี่ หลิ้นนำหมู่ หมู่หยิกก็มีข้อย
บ่
จนอยากตาย
จ้าตัวหน่อใหญ่ค่ะ
ตะกี้ นี่นะ มาบ่ได้เฮ็ดไผ
บ่เฮ็ดไผหรอกมา
มากับอีสาเนาะ
บ่ตำต้วยนะ ค่อยสังเกตเบิ่งมันยังงอนเลย คันอีมาบ่ลีนะมันเหลือโลด เออ เขาว่า แบบนั้นอีมาหาบ่ไปเลยเด้บัดนี้ อีตำต้วยให้มันบอก คันเฮาบ่อยากเล่นก็ให้เฮาเล่นน่ะนะ เนี่ยมันบ่อยากเล่นแบบ คันมันบ่เล่นก็ฮ้องมันว่า เฮาย้านอาอีว่าเฮาเฮ็ดกับมัน มันว่า แม่ว่าอย่าเฮ็ดกับหมู่เด้อ ไปนำหมู่แม่บอก
มันบอกเขา
เฮาบ่เฮ็ดดอกมันว่า ต้วยบ่เฮอมา บางเทื่อบาดมันพิงมันจังมา มันก็มาไปสายมาแล้ว ໂອ້ ອີລຸງເຮັດແຕ່ວຽກ ບໍ່ມາກິນເຂົ້າເລີຍເນາະ ເອີ້ນມາກິນເຂົ້າກໍບໍ່ມາ. ລ້າງມືແລ້ວບໍ່? ໄປທາງໃດ?
ຈັກ ນອນຢູ່ອູ່ພຸ້ນ.
ບໍ່?
ຢູ່ອູ່ ລຸງໝອນນະນັ່ງຖຽງ.
ປ້າ ໜໍ່ໄມ້ຄັກເລີຍ ຄິດຮອດຜັກແວ່ນເດ້ເນາະເຮີ້ຍ. ເວົ້າແລ້ວກໍ
ຄັນບໍ່ຂາຍຂາຍ ພາໄປເບິ່ງໜອງແຕງມີເຫລອ?
ຢູ່ທາງໃດ?
ນ້ອງເຮັດຮົ້ວນ້ອງສາວໄວ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ດອກ. ມັນຂາຍເຂົ້າຊື່.
ດຽວພາອີຫຼ້າໄປເລາະທົ່ວທີບນະ.
ມັນແດດ ມັນຂາຍເຂົ້າ. ນັ້ນ ບໍ່ກ້າພາໄປ.
ບໍ່ເຫັນເລີຍນະ ໝາກເຜັດດິບເຫັນແລ້ວ ເຫັນໄໝ? ແນວເພິ່ນມັກ ສາວພອນມັກໄດ້ຫຼາຍ ຈົນແຂງແຮງ ລາວກິນໝາກເຜັດໄດ້.
ກິນແລ້ວຜັກກະເດົາ
ກິນເດີ ກິນເບິດ
ມັນໝົດ ໝົດ ຂ້ອຍກໍເອົາໃຫ້ໃໝ່ອີກແຫຼະ.
ມີຢູ່ລາຍກາງ
ຜັກກະເດົາເບິດ.
ໃຜຢາກກິນເຂົ້າຫາກໄມ້ຊິງເມງ ແລ້ວກິນສວຍໆ ຄືອີປ້າກັບສາວພອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ກິນຫຍັງກໍເປັນມັນເຂົ້າ. ກະຕຸ້ນຫູໜູ.
ຮະ?
ເຮັດຫູໜູຫວາ? ເຮັດກະຕຸ້ນຫູໜູປ້າຫວາ? ແຊບ.
ຫຼັບແລ້ວ ຂ້ອຍຢ້ານຫຼັບແລ້ວ ສະໝໍຢູ່.
ມັນກໍຫຼັບແລ້ວ ເຂົາຂີ່ໄປກໍມັນກໍເຫງົານອນແຫຼະ ມັນເຫງົານອນຢູ່ແລ້ວ. ມາເຮັດໃດໆ ມັນກໍຮ້າຍປ້າຢູ່ ປ້າອຸ້ມມັນຊວນໄປເລາະ ຊວນໄປເລາະ ຊວນປ້າໄປເລາະ ຜູ້ຊົມ. ມືດຄືຝົນຊິຕົກນີ້ລະ ຈະວ່າບໍ່ ຄັນນັ້ນນະ ແມ່ນບໍ່ແມ່? ຮ້ອນໆ ບໍ່ຊິຮ້ອນປົກກະຕິໄດ້ ຜິດປົກກະຕິໄດ້ ຮ້ອນແບບ ຮ້ອນແບບ
ຫ້າມໝູນມະແລງນະ
ບໍ່? ນີ້ກໍແມ່ຕູ້ຊິເອີ້ນເນາະ ມື້ໃໝ່ມາຄິດຮອດແມ່ຕູ້ບໍ່? ວ່າແມ່ຕູ້ນະກໍກິນເຜັດບໍ່ໄດ້ບໍ່? ແມ່ຕູ້ເຮືອນຂ້າງໆນະກະ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ແມ່ຕູ້ອັນຜູ້ມາກິນຈະຫ້າວັນນະ
ໄດ້
ແມ່ເຖົ້າໄທ ແມ່ເຖົ້າໄທຈະເອີ້ນຫັ້ນເດີ
ຊິເປັນຫຍັງລະກິນເຜັດບໍ່ໄດ້ ລາວກິນໄດ້
ກິນໄດ້ເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ເນາະ. ມັນຈະຜູ້ເຖົ້າຢູ່ເຮືອນເນາະ ຄັກອີ່ຫຼີ ມະອຶກະຫວານໆ
ຢູ່ກັນລາວໄປສູ່ໂຮງຫຼິ້ນ
ບໍ່ ໃຫ້ຢູ່ແຕ່ເທິງເຮືອນບໍ່?
ມື້ລາວຢາກລົງລາວກໍລົງ ມື້ລາວບໍ່ຢາກລົງກໍ ເຂົ້າໝູ່ໃຫຍ່ຍາກ.
ໂອ້ຍ ຈະໄດ້ໄປໄດ້
ເມືອກະຕ້ອງໃຫ້ມັນເມືອ. ກິນໄດ້ເດີຕອນນັ້ນ.
ກິນຢູ່ແລ້ວ ປ້າຍັງກິນຢູ່ ໃຫ້ເອົາ ໃຫ້ເອົາ.
ຕັກເມືອພຸ້ນກະໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງຈະຕັກ ຕັກເມືອເຮືອນຈ້ະ.
ມັນນ້ອຍໄອ້ເຕັມຖ້ວຍໜ້ອຍບໍ່? ຈັກລົງໄປຖາມລາວ ລາວກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເອີ ມາກິນນ້ຳກັບເຂົ້າຄລິບອີສານ.
ປາເຈົ້າກິນໄດ້ຫັ້ນ ກິນມາໂລດ ກິນມາໂລດ ວ່າຜັກກະເດົາມັນໄງ.
ໂຫ ປ້າອີເຈົ້າວ່າ ຄັນມັນຮ້ອນແລ້ວຊິໄປເອົາປາມາກ້ອຍສູ່ລຸງກິນ.
ກໍຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ. ຍັງວ່າຊິໄປເອົາປາມາກ້ອຍສູ່ຕະຂ້ອຍກິນ. ບອກຕະຂ້ອຍຫັ້ນ.
ບອກ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເວົ້າ ຂ້ອຍຊິເວົ້າວ່າຊິ ບໍ່ລຸງຈອຍ ຊິໄດ້ເວົ້າວ່າຊິໄປເອົາປາມາກ້ອຍກິນນະ.
ເອີ
ມັນຮ້ອນແຫຼະ. ຖາມຂ້ອຍວ່າຈະກິນປາໄດ້ບໍ່? ກິນໄດ້ ຂ້ອຍວ່າ.
ໂອ້ ຈະລໍນະ ຈະລໍແມ່ໄຂ່ฉัນໄດ້ນີ້ ອຸຍລຸຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຄັກອີ່ຫຼີມື້ນີ້ ຮ້ອນໆກໍບໍ່ຮ້ອນ ໜາວໆກໍບໍ່ໜາວ ແບບລົມພັດເຢັນຊ່ວຍໆເນາະ. ແຊບເນາະ. ອາຫານແຊບພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ແມ່ປ້າມັກ. ຖ້າພອນຈະໃສ່ປາແດກສຸດຍອດເລີຍ ຕວງຂອງຜັກຂະແຍງ.
ຕວງບໍ່?
ແຊບເລີຍ ຕວງແບບນີ້ ປາແດກຕວງແລ້ວມັນຈະແຊບ. ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ປາແດກຕວງ
ໃສ່ແບບ ໃສ່ໄປແລ້ວ ໄດ້ຍິນອີ່ຫຼີຫັ້ນນະ ຢ້ານເຈົ້າບໍ່ມັກ.
ຫຼືວ່າປ້າບໍ່ມັກ ປ້າແຮ່ງມັກປາແດກຕວງ ແຕ່ໃດມາແລ້ວ. ຂະໜາດບໍ່ມີຫຍັງກິນກໍຍັງຈ້ຳປາແດກກິນກັບເຂົ້າ ກໍຍັງແລ້ວ.
อาหารหลักแล้ว
ฉันบ่ให้สู่กินได้ผู้เดียว ข่อยปลาแดก
เจ้าผัดย่านผัวเหม็นเฮ้ย ค่อยผัด
ผัวเหม็นก็กิน
ค่อยผัดกินเบิด ลุงก็กิน ป้าก็กิน ยามวิ่งกิน ลุงเราก็จ้ำ แล้วก็กัดบักเผ็ดดิบ จ้ำปลาแดกอะ แล้วก็แล้ว
ข่อยหากินกับผู้เดียว ข่อยกินมันสิหมดจำได้
บ่แซ่บแล้วเจ้า ผัวก็บ่กินนำ คือจะค่อยมาจ้ำกับเจ้าจ้ำ ข่อยจ้ำ ญาติกันจ้ำ แซ่บ หิวๆ ให้ก็ได้ มาเมื่อยๆ หิวๆ ข้าวกัน จ้ำเปิมใส่เปิมใส่ ค่อยให้กินข้าวหลาย เออ แมงวันเอ้ย อย่าใกล้เด้อ แซ่บอีหลี แต่ว่าปลาแดกข่อยตวงกะ งานนี่สมเราผู้เก็บ เพิ่นบ่ได้กินซ้ำผู้บ่เก็บ สะพอนเด้อพี่น้อง เอาป้าบ่ได้เอาซ้ำ
มันมีมดแดง คันแม่นบ่มีมดแดงขึ้นไปแม่นจะหักเอา หักเอาละ จักเป็นเพียงปีนี้มดแดงมา แต่เก่ามดแดงบ่มาเลย ปีแต่เก่าบ่มีเลย
ปีนี้มา มันย้ายเฮือนย้ายฮังมา กินไปกินมาก็อิ่มได้อเฮ้ยบาด ลาวใส่ลาวใส่แล้วก็อิ่มแล้วบาด เจ้ากินข้าวกับน้ำเนาะ ป้าบ่ได้ดอก คันกินน้ำก็คือกินน้ำโลด นี่ข่อยเอิมโลดก็ไปกินแบบ จบคลิปแล้วเฮ้ย
จบคลิปเพียงส่ำนี้ คลิปกินหน่อไม้มื้อนี้จ้ะ คลิปกินแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แล้ว
แม่ป้ากับสาวพรก็ขอจบคลิปเนาะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ไป ฝากช่องลุงพันธุ์สาวนา channel เด้อพี่น้อง แล้วก็ช่องสาวพรบ่าวแม็กพี่น้อง แม่ป้าก็มาถ่ายคลิปกะเห็นเลยก็คือไปกับสาวพรนี่แหละพี่น้อง ไปไสมาไสแม่ป้าก็ถ่ายคลิป แม่ป้ากับสาวพรกินแกงหน่อไม้ก็จบแล้ว แซ่บอีหลี